ดูหน่อยครับเดินหนึ่งคีบ นี่ครับหนึ่งคีบ เดี๋ยวเดี๋ยวโบโอ้โหเดินแบบนี้คีบหักแล้วครับแม่อายท่านผู้ชมไหมครับเดินขาเป๋เนี่ยโอ้โหมีอายเป็นด้วยครับปิดหน้าปิดตาด้วยโอ้โหน่ารักจริงๆแม่ติ๊กบอกขำกันเลยครับแต่ของจริงไอ้นี่เล่นมุกเฉยๆนะครับของจริงโบบอกเอามาอุปกรณ์ครับขั้นเทพต้องเดินแบบตื่นเต้นหวาดเสียวครับเดี๋ยวจะมาเดินแมวน้ำไต่ถังครับผมโอ้โหจะเป็นยังไงครับจะเดินได้หรือเปล่าแมวน้ำเดินบนถังแล้วมันจะไม่ล้มเหรอครับแล้วก็ต้องประคับประคองลูกตะกร้อไม่ให้ตกจากบนถังด้วยจะทำได้ไหมโบถ้าพร้อมแล้วนะครับผมโอ้โหแค่ตั้งลูกตะกร้อนี่ก็หลุดแล้วครับผม <laughs> พี่กูฝึกกินข้าวเที่ยงมาหรือเปล่าครับมือไม้อ่อนไปแล้วเอาเตรียมตัวครับโบมาเลยครับขึ้นถังแล้วก็เดินให้ดูหน่อย นี่โอ้เห็นไหมครับโอ้โหคีบของเขาโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบแม่ครับแม่ ชนไปแล้วก็ยังไปต่อได้อีกครับแหมสุดยอดจริงๆอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงคืนลูกตะกร้อครับตบมือให้น้องโบด้วยครับมา สุดยอดจริงๆครับครีบของแมวน้ำที่วิวัฒนาการขึ้นมานะครับใช้ประโยชน์ได้มากมายจริงๆแต่ความเป็นจริงในธรรมชาตินะครับหลักๆคือใช้ว่ายน้ำในทะเลนะครับครีบหน้าก็เหมือนใบพายนะครับครีบหลังก็เหมือนหางเสือบังคับทิศทางและครีบของเขายังใช้ปีนป่ายโขดหินนะครับขึ้นที่สูงนะครับโขดหินนี่แม้ว่าจะลื่นหรือแหลมคมแมวน้ำปีนขึ้นได้ที่สูงเลยสบายๆเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวต่อไปครับให้โชว์คู่กันเลยแล้วกันนะครับคราวนี้ครับเป็นอุปกรณ์อะไรอันเดิมครับฮูลาฮูปแต่ให้น้องแมวน้ำลองเล่นฮูลาฮูปให้ดูนะครับเอวไม่มีแล้วจะเล่นยังไงนะครับจะเล่นเหมือนน้องๆหนูๆเล่นกันหรือเปล่าครับถ้าพร้อมแล้วดนตรีมาโชว์ให้ดูหน่อย โอ้เอวไม่มีแต่ใช้คอเล่นเอาครับดีเหมือนกันนะครับนี่ดูให้ดีนะครับว่าโยกจริงๆไหมเดี๋ยวพี่ครูฝึกเขาหมุนให้ครับมาเลยยาวๆกันไปเลยโอ้โหแข็งแรงไปด้วยฮูลาฮูปไปด้วยเริ่มไหวๆชิวๆน้องๆหนูๆลองเอาไปเล่นที่บ้านได้นะครับโยกเล่นลำคอนะครับไม่เป็นอันตรายนะครับแต่ฮูลาฮูปนี่อย่าเอาอันใหญ่มากนะครับเดี๋ยวคอเคล็ดนะครับเอาเล็กๆเหมือนแมวน้ำนี่ก็พอ <laughs> แหมดูกันไปเลยครับยาวๆครับว่าโยกเก่งจริงๆครับแหมแต่ละตัว ทำได้ไงเนี่ยครับโอ้โห ผิวไหวเลยครับคอของเขานี่ลักษณะพิเศษของคอแมวน้ำคือยืดหยุ่นได้นะครับสังเกตให้ดีเห็นคอสั้นๆอย่างนี้ยืดได้นะครับทำให้โยกฮูลาฮูปได้เหมือนเอวของเราเลยนะครับผม โอ้อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงให้เวลาอีกนิดเดียว โอเคครับจบเพลงแล้วตบมือให้ตัวเองหน่อยครับนี่นะครับแหม เป็นการใช้ลำคอที่ยืดหยุ่นได้ของแมวน้ำนะครับโยกฮูลาฮูปนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวต่อไปครับให้ท่านผู้ชมเป็นกองเชียร์แล้วก็ทายดูว่าแมวน้ำสองตัวนี้ตัวไหนจะว่ายน้ำเร็วไปเก็บลูกบอลที่พี่ครูฝึกจะโยนลงไปในน้ำครับเอามาส่งคืนก่อนเป็นผู้ชนะแต่ก่อนแข่งครับ warm up ร่างกายซะหน่อยครับแหมเดี๋ยวเป็นตะคริวครับลงน้ำลงท่าไม่บอกพี่ติ๊ก warm ก่อนเลยนี่ครับ warm แป๊บหนึ่งครับโชว์แข็งแรงข่มขวัญน้องโบไปในตัวครับว่าโอ้โหใครแข็งแกร่งที่สุดครับนี่แต่น้องโบบอกท่า warm ของโบจะบอกว่านะครับความแข็งแกร่งไม่เกี่ยวครับนี่ครับความคล่องตัวความพลิ้วไหวครับได้เปรียบกว่าครับแม่หมุนไปด้วยลูกบอลก็ไม่ร่วงเลยนะครับแล้วตัวไหนจะเป็นผู้ชนะน้องๆหนูๆชอบตัวไหนเชียร์ดังๆได้นะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลย แมวน้ำว่ายน้ำได้เร็ว 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับแหมในธรรมชาติแต่ตอนนี้ครับโอ้โหน้องโบเห็นนำอยู่นิดๆแล้วครับคืนลูกบอลครับเรียบร้อย นำไปก่อนเลยชนะไปแล้วครับกับการเก็บลูกบอลครับแหมแต่ไม่เป็นไรนะครับใครเชียร์พี่ติ๊กอยู่ไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยวเรามีเกมที่2ครับทางด้านซ้ายมือบาสเกตบอลเกมครับมาเลยเดี๋ยวคราวนี้มาดูว่าติ๊กจะสามารถแซงมาชนะโบได้หรือไม่นะครับหรือว่าโบจะกินขาดนะครับผม <laughs> แต่ก่อนอื่นท่านผู้ชมต้องทราบนะครับว่าดวงตาแมวน้ำนี่มองเห็นไม่เหมือนมนุษย์เรานะครับเขาเห็นแค่สีออกเทาอมม่วงเท่านั้นหรือว่าตาบอดสีนั่นเองนะครับผมเป็นธรรมชาติของเขานะครับไม่ได้พิการนะเดี๋ยวมาดูว่าใครจะแม่นกว่ากันกติกาคือใครลง2ลูกก่อนชนะครับลูกแรกพร้อมแล้วเริ่มได้เลย ไปเก็บลูกบอลมาจากในน้ำก่อนครับจะได้เลี้ยงกลับมาแล้วก็เล็งมาด้วยครับตัวไหนจะชูดลงก่อนครับลูกแรกมาแล้วครับแล้วก็ชูดโอ้โหโบชิงชูดก่อนแล้ว แม่แต่แม่นทั้งคู่ครับลงไปแต่โบเร็วกว่าครับนำไปก่อนติ๊กยังพอตีเสมอได้นะครับเหลือโอกาสสุดท้ายแล้วครับพร้อมแล้วเริ่มได้เลย แหมติ๊กครับจะแย่งเซตมาจากน้องโบได้ไหมครับแหมหรือว่าจะเกมศูนย์เหมือนกับวอลเลย์บอลไทยครับมาแล้วครับชูดโอ้โหเรียบร้อยครับแม่ น้องโบนี่สวยสดเหมือนญี่ปุ่นเลยครับผมชนะไป 3-0 เกี่ยวอะไรกันด้วยไม่รู้นะครับแม่ติ๊กสลบไปเลยครับแพ้ทั้งลูกหมดลูกเลย นี่ผู้ชนะก็ดีใจไปครับได้เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายไปแม่แต่น้องติ๊กครับใครเชียร์พี่ติ๊กอยู่ไม่ต้องไปเสียใจนะครับแม่เกมกีฬามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาของเกมกีฬาสำหรับติ๊กแล้วอาจจะไม่เก่งบาสเก่งบอลก็ได้แต่ติ๊กบอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่เล่นกับพี่ครูฝึกทุกวันครับเล่นเป็นประจำครับแมนๆเขาเล่นกันคืออะไรเวทดัมเบลยกน้ำหนักไม่ใช่ครับตุ๊กตาบาร์บี้ โอ้โหตัวใหญ่สายหวานของเราครับเดี๋ยวเรามาดูครับ เดี๋ยวมาดูว่าแม่ติ๊กนี่จะสามารถประคับประคองสิ่งของที่ไม่ใช่ทรงกลมอย่างเช่นลูกบอลได้ไหมน้องตุ๊กตาเป็นทรงสูงแล้วก็ไม่สมดุลกันด้วยนะครับจะสามารถประคับประคองโดยไม่ให้ตกน้ำตกท่ามาได้หรือเปล่าครับมาเลย โอ้โหสังเกตน้องบาร์บี้ครับโบกไม้โบกมือให้น้องๆหนูๆท่านผู้ชมด้วยแต่ว่านะครับสังเกตที่ขาของน้องตุ๊กตานี้ยืนเก่งนิ้วหยิกๆมาเลยครับโอ้โหเกือบครับแหมจะตกอยู่บนแท่นนี้หรือเปล่าครับโยกเยกโยกเยกอยู่ติ๊กเสร็จแล้วคืนนี้พี่กูฝึกครับเรียบร้อยแหม อยู่รอดปลอดภัยครับไม่เปียกน้ำเลยนี่นะครับหนวดของแมวน้ำมีความแข็งแล้วก็ยาวนะครับโอ้โหพอแล้วครับกองเชียร์ของเราตบมือซะสนั่นหูจะอื้อแล้วครับแหมการโชว์ของเรานะครับผมไม่มีการบังคับสัตว์นะครับปล่อยให้เป็นพฤติกรรมธรรมชาติเราก็แค่เอาอุปกรณ์มาเสริมเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ดูตื่นเต้นเท่านั้นนะครับแต่หากการโชว์มีข้อผิดพลาดนะครับหรือการบรรยายมีข้อผิดพลาดประการใดทีมงานแมวน้ำขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหลังจากนี้อย่างที่กล่าวไว้เป็นกิจกรรมช่วงท้ายรายการครับท่านผู้ชมคนไหนน้องๆหนูๆคนใดสนใจอยากมาดูแมวน้ำใกล้ๆที่ระเบียงด้านหน้าก็เชิญมาได้เลยนะครับหรือใครอยากใกล้ชิดให้รางวัลกับมือก็ถือธนบัตรนะครับยื่นไปนิ่งๆเดี๋ยวแมวน้ำไปรับด้วยตัวเองเลยก่อนร่วมกิจกรรมครับติ๊กกับโบลาท่านผู้ชมด้วยภาพน่ารักน่ารักอย่างเป็นทางการเลยครับบ๊ายบายลาท่านผู้ชมด้วยครับขอบคุณครับผมนี่บ๊ายบายด้วยขี้ก็ได้นะครับแหมน่ารักมาก บ๊ายบายแล้วก็จูจุ๊บด้วยโอ้โหเป็นด้วยครับบ๊ายบายจูจุ๊บจูจุ๊บบ๊ายบายครับแหมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเป็นผู้ชมที่ยอดเยี่ยมมากก่อนลุกออกจากที่นั่งก็อย่าลืมเช็คของมีค่าของตัวเองให้ดีอย่าลืมไว้นะครับผมส่วนของไม่มีค่าอย่างเช่นขยะนะครับก็อย่าลืมไว้นะครับ ถือว่าไปทิ้งได้นะครับทางออกของเรามีถังขยะเตรียมไว้โอ้มาเลยครับแฟนคลับครับมาเลยด้านหน้าเลยครับเดี๋ยวน้องโบวิ่งไปหาเลยครับผมมาแล้วนี่ยื่นให้สุดแขนเลยไม่ต้องกลัวครับนี่ครับเดี๋ยวน้องโบมาครับลองให้น้องโบก่อนได้นะครับเดี๋ยวไม่กลัวแมวน้ำมาหาพี่ติ๊กต่อครับตัวใหญ่ๆทางด้านซ้ายมือทางขึ้นเวทีลงจากอัฒจันทร์แล้วก็มาทีละครอบครัวเลยครับมาให้รางวัลใกล้ๆหรือถ่ายรูปข้างๆได้ด้วยครับสำหรับพี่ติ๊กแต่ก่อนอื่นซ้อมให้น้องโบก่อนวิธีให้รางวัลนะครับเหมือนที่พี่ครูฝึก